หนีเมืองกรุงกลับไปอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติ ปิยะนุช แป้นน้อย เลือกใช้ชีวิตที่บ้านไร่กับคุณแม่ ปิยะนุช แป้นน้อย นักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติไทยมีชื่อเสียงโด่งดังจากการอยู่ตำแหน่งลิเบโร ซึ่งเธอเป็นลิเบโรที่มีความโดดเด่น และได้รับการทาบทามให้เข้าร่วมเล่นในลีกของอาเซอร์ไบจานอีกด้วย ซึ่งคนไทยได้ตั้งฉายาแก่เธอว่า เป็นลิเบโรที่บอลแรกดีที่สุดในโลก แม้ปิยะนุชจะเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลชื่อดัง แต่เธอกลับใช้ชีวิตเรบง่ายติดดิน เลือกอยู่ที่บ้านไร่แทนการอยู่เมืองกรุง โดยบ้านเกิดของเธอ ได้อยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยบรรยากาศบ้านไร่ของปิยะนุชนั้นรอยล้อมไปด้วยต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์ บอกเลยว่าใกล้ชิดธรรมชาติ ร่มรื่นน่าอยู่สุดๆ ปัจจุบันทางด้านปิยะนุช แป้นน้อยนั้นยังคงเดินต่อในสายของการเป็นนักกีฬาอาชีพ ในขณะพี่ๆ 6 เซียนนักวอลเลย์สาวไทย ได้ประกาศอำลาและถึงแม้ว่าจะเรียกได้ว่าขาดผู้เล่นที่รู้ใจ แต่เธอก็ยังคงเดินหน้าในสายอาชีพที่รัก และด้วยผลงานที่ตาจนทำให้เธอติดทีมชาติ ไปเหรียญทองซีเกม 2011 ที่ประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งทำให้เธอได้เป็นที่รู้จักและยอมรับและโชว์แสดงฝีมือให้คนไทยทั้งประเทศได้เห็น หลังจากนั้นปิยะนุช แป้นน้อยจึงได้ติดทีมชาติไทย ซึ่งปิยะนุชถือเป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่เป็นขวัญใจแฟนๆชาวไทยเช่นกัน การเล่นวอลเลย์บอลลีกที่ผ่านมาของปิยะนุชเธอได้เคยเล่นให้สโมสรของประเทศอาเซอร์ไบจานร่วมกับนุสราต้อมคำ มือเซตคนสวยของสังกัดทีมชาติไทย ซึ่งประสบการณ์จากการเล่นที่ต่างประเทศของเธอ ก็ช่วยให้ปิยะนุชสามารถพัฒนาการเล่นวอลเลย์ได้อย่างต่อเนื่อง และต่อมาเมื่อหมดสัญญากับสโมสร ปิยะนุชได้เดินทางกลับมาร่วมเล่นให้กับสโมสรสุพรีม นครศรีก่อนที่เธอจะย้ายมาอยู่กับสโมสรสุพรีม ชลบุรี ซึ่งเป็นต้นสังกัดในปัจจุบันนั่นเอง โดยปิยะนุชได้เริ่มเป็นที่รู้จักของแฟนๆวอลเลย์บอลเมื่อเธอได้รับโอกาสให้ลงสนามบ่อยขึ้นเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์เป็นตัวแทนรุ่นพี่ในอนาคต ซึ่งปิยะนุชก็ไม่ได้ทำให้โค้ชและแฟนๆวอลเลย์บอลต้องผิดหวัง เพราะปิยะนุชสามารถช่วยเกมรับได้เป็นอย่างดี จนทำให้เธอเริ่มมีชื่อเสียงมากขึ้น ปิยะนุชได้มีโอกาสลงแสดงฝีมือในการแข่งขันวอลเลย์บอลรายการใหญ่ๆอีกหลายรายการ และเธอนั้นได้โชว์ศักยภาพให้แฟนๆได้เห็นในทุกๆสนาม